หวัดดีจ้ามื้อนี้ก็มาอัปเดตงานบุญสังฆทานเพลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีทุกวันจ้าก็เลยมาอัปเดตให้เบิ่งอีก มื้อนี้ก็เป็นคิวของวัดบ้านโนนตูมตำบลพังเคนอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลจ้า นี่จ้า แต่มาหอดวัดเพิ่นจ้ามาหอด ก็ลงจากรถก็จะเดินเข้าไปเนาะ ช่วงนี้ฝนตกทุกมื้อตกลิ้นทุกมื้อทางมันจืดเข้าบริเวณวัดบ่ได้รถมันจะติดเนาะ พากันเดินเข้าไปจ้ะ ยายติ๋งกับพึ่งว่างคือกัน บ่ได้อันมาอัปเดตให้เบิ่งสองวันแล้ว มาอัปเดตให้เบิ่งเป็นวัดอู้วัดเพิ่นก็สวยงามเด้พี่น้อง สวยงามเดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่ง แต่ละมุมเนาะนี่มุมมุมนี่ทุ่มทางเข้านี่ก็สวยงามพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโรงครัวเพิ่นก่อน
อ้อ
จังจะพาเลาะเนาะ
บางทีย่างแนมหาพี่
นี่ก็คือเป็นงานบุญประเพณีช่วงเข้าพรรษาจ้ะ
เพราะว่าคน
จะหาเบิ่งยากเด้อจ้ะจะมีแต่ส่วนทางภาคอีสาน
มันเบิด
เพราะว่าทางภาคอีสานเพิ่นจะจัดขึ้นทุกปีทุกปี ช่วงเข้าพรรษาเนาะ สามเดือนเข้าพรรษาสามเดือน จะมีแบบนี้ทุกวันทุกวันแต่แต่ละบ้านจะบ่ให้ซ้ำกันเนาะจ้ะแต่ละหมู่บ้านบ่ให้ซ้ำกันเอา คนละวันคนละมื้อเนาะ กำลังเข้ามาฮอดโรงครัวจ้ะนี่คือหน้าศาลาโรงธรรมเพิ่นเด้อจ้ะเด้อชนะหน้าศาลาโรงธรรมเพิ่นผู้เพิ่นมาก่อนเพิ่นก็นั่ง
ยายมน
นั่งถ่าอยู่จ้ะบ่เพิ่นมาแต่สองโมงเนาะพิธีเพิ่นก็จะเริ่มสี่โมงเช้าจ้ะก็จะเริ่มสี่โมงเช้า ตอนนี้เฮาก็กำลังมาฮอดตอนนี้สามโมงเนาะ สามโมงไปปลายนิดๆนี่มาฮอดโรงครัวแล้วจ้ะก็จะเอาข้าวปลาอาหารมาร่วมกัน มีหยังก็เอามาร่วมจ้ะอาหารหวานข้าว แม่ครัวทั้งอันเจ้าภาพเพิ่นก็กำลังจัดขมักเขม้นต้อนรับแขกผู้เพิ่นเอาอัน อาหารการกินมาร่วมเนาะก็กำลังรับอาหารการกินนำแขกต่างบ้านต่างเมืองมานํกันหลายบ้านหลายอำเภอจ้ะ ก็เป็นภาพที่สวยงามภาพที่สวยงามภาพที่เป็นบุญเบิ่งเพิ่นจัดผ้าขาวจ้ะ ซอยกันมีความสามัคคีปองดองกัน ซอยกันให้งานงานเสร็จสิ้นไปด้วยดีโลดนะพี่น้อง แบบว่าต้อนรับแขกได้ทั่วถึงแม่นจะมาเป็นพันเป็นห้าร้อยเป็นพันสองพัน กะให้ต้อนรับให้ทั่วถึงเนาะจ้ะเนาะ สิ่งที่ขาดบ่ได้อาหารหลักพี่น้อง ก็คือส้มตำเด้พี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้แต่ละหมู่บ้านต้องมีทุกหมู่บ้านพี่น้องเออตอนนั้นแซ่บทั่วหมู่อันนี้ก็หม้อต้มเด้อพี่น้องกำลังย่อกันไปจ้ะย่อซอยกันเนาะ มาทางพี่เพิ่นจัด อาหารบ้านข้าวทางนี้ แม่ครัวก็ขมักเขม้นซอยกันยามเป็นงานจังซี่ก็จังซี่ล่ะภาคอีสานเฮายามเป็นการเป็นงานก็จะซอยกันแบบบ่ได้จ้างได้วานเด้พี่น้อง มุมทางนี้เพิ่นก็จะ ตักของหวานจ้ะของหวานตักของหวานแต่งของหวานจ้ะจะเป็นแผนกแผนกเป็นมุมอยู่เนาะจ้ะเนาะ นี่เพิ่นจะแบ่งกันเป็นแผนกแผนกเด้อ เพราะนี่คนอีสานบ้านเฮา ก็จะประมาณนี้ล่ะจ้ะคือบ่ได้จ้างได้ หยังกันพี่น้องแห่มาซอยกัน มาซอยกันบ้านมาซอยกันบ่ได้จ้างได้บ้านหยังซอยกันจนจบงานแต่ละงานแต่ละอย่างงานหยังก็สร้างคนอีสานจะเป็นแบบนี้จ้ะจะเป็นแบบนี้จะมีน้ำใจซอยเหลือเกื้อกูลกันเนาะจ้ะเนาะนี่ผู้เพิ่นฮอดแต่มาก็มีเนาะจ้ะฮอดแต่มาก็มี ทยอยมาล่ะผู้เพิ่นอยู่บ้านไกลเพิ่นก็มาช้าแน่ ในศาลาโรงธรรมเพิ่นก็กว้างกว้างพี่น้องกว้างสวยงามเดี๋ยวจะพามาเบิ่งมุมนี่พี่น้องมาเบิ่งมุมนี่นี่มุมที่เด็ดพี่น้อง กำลังแจก มีน้ำจ้ะมีน้ำ มีน้ำก็มีเด้อพี่น้องเด้อ มาเอาพี่น้องมาเอามาเอามาเอาไปให้ลูกให้หลานกิน คนละถ้วยละถ้วยพี่น้อง คู่กันอยู่คู่กันอยู่พี่น้องเออดีโดผู้นั้นน้ำดีโดน้ำหวานพี่น้องอืม จะเป็นระเบียบเรียบร้อยเด้อคนอีสานเฮานี่เห็นบ่ จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย เพิ่นก็แจกให้แจกให้กินอืมไผบ่อิ่มก็กลับเข้ามาเอาใหม่จังซี่นะพี่น้องอืมได้แล้วเพิ่นก็ออกไปถ้าเพิ่นบ่อิ่มก็กลับมาเอาใหม่บ่ได้ว่า นี่มีน้ำเด้อพี่น้องพี่น้อง สามหม้อใหญ่ๆเด้อพี่น้องคือสิทั่วถึงกันอยู่ดอกเนาะ เพิ่นจะเป็นระเบียบเด้พี่น้องบ่ได้อันแย่งได้ซิ่งกันเด้ภาคอีสานเฮา แต่ก็จะมีเป็นบางจังอำเภอบางจังหวัดก็บ่รู้เด้อแต่ว่าจังหวัดอุบลนี่ เป็นระเบียบเรียบร้อยพี่น้องนี่เป็นระเบียบเรียบร้อยอำเภอนาตาลเด้อจ้ะเด้อนี่เด้ออำเภอนาตาล โบดพอดีน้ำหวานพี่น้อง มีน้ำย่างเด้อมีน้ำย่างเด้อ หลายเป็นได้กับคู่กันอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยมุมทั้งนี้การน้ำหวานคือกันเด้นี่เออเอาจะเอาจะหมดแต่เด้จ้านี่ มาช้าหมดนะจ้า
จังหวัดจังสีอนุมัติจังสีเรื่องเงิน
นะ ผู้แจกก็ใจ ดีผู้รับก็ใจดีนี่
โครงการต่างๆให้
มาแล้วพระเพิ่นก็จะเขาไปทำพิธีเด้พี่น้องบาทนี่สี่โมง
ทั้งนี้ยังบ่แม่นการประชาคมของบ้านคือกันเนาะ บางคนก็อยากให้เป็นถนนก็มีเรื่องนะ
นิดนิดล่ะสี่โมงนิดนิดพระก็จะเข้าไปทำพิธีละเด้อบาทนี่
เขาหมดทุกเรื่องโลกบ้านเฮานี่
อืมเตรียมรับศีลรับพรเนาะจ้ะเนาะ
เขาหมดทุกเรื่อง
เตรียมรับศีลรับพรแล้วบาทนี่
ตัวใดต้องตอบยึดร่อง ห้องน้ำมันบ่มี
เฮาเดินสายเอาบุญทุกวันทุกวันจ้ะ
ยึด ประชาคมประชาชนแล้ว
พี่น้องผู้บ่ได้มากะเห็นภาพอันนี้ก็เป็นบุญคือกันจ้ะ
ทางอบตเขาเตรียมมาพร้อมแล้ว เขาจะได้ส่งให้พี่น้องเฮา
จิตใจเฮาเป็นบุญจังได ก็เป็นบุญเนาะจ้ะเนาะ
ตอบโจทย์ตอบความต้องการของพี่น้องเนาะเนาะ
จังไดก็เป็นบุญเฮาเบิ่งซื่อๆ ใจเฮาคอยตามไปนำเฮาก็เป็นบุญแล้วจ้ะ
แต่ว่า เรื่องผู้ใหญ่ใจดีนี่ก็บ่ผิดเด้อหมดตำบลเฮาหมดอำเภอนี่ล่ะ
อีสานบ้านเฮาก็อยากให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลาน ผู้ไปเฮ็ดงานอยู่